โอ้ย เรื่องฉี่เนี่ย เว้าซื่อๆมีปัญหาหลายหลาย ปัญหา อ่า เวลาสิหมู่ชวนไปเสีย เพราะว่าไปปะไปเดินทางไปไกลๆจั่งซี้น่ะ ส่วนมากสิเหี่ยวดู๋ ฉี่เนาะค่ะเนาะ เหี่ยวหรือว่าปัสสาวะเรานี่ล่ะ แล้วก็เดินทางไปปึ๊บ กังวลอยู่หม้อง อันสิบอกรถเพิ่นจอด <laughs> เพราะว่าฉี่ดู๋ เพราะว่าเกรงใจเพิ่นเนาะ ส่วนมากสิเฮ็ดจั่งใดกังวลบัดนี้ ตอนกลางคืนนอนจั่งซี้ก็เหี่ยวแป๊บหนึ่ง ก่อนสิขึ้นไปนอนนี่เหี่ยวแล้ว หรือว่าปัสสาวะเรานี่น่ะก็เรียบร้อยแล้วปึ๊บ นอนได้แป๊บเดียว เอ้า คือปวดอีกแล้วเนาะ เป็นหยังน้อเนาะ ก็รู้ว่าเป็นอาการแบบนี้มันผิดสังเกตแล้ว ก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อ ก็เลยผิดสังเกตเจ้าของก็เลยต้อง ต้อง ต้องแบบว่าปรึกษาคนอยู่ล่ะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิเซาจั่งซี้น่ะ เหนื่อยง่ายแล้วก็เหี่ยวก็ดู๋ ถ้าเหี่ยวดู๋ดู๋ปึ๊บสิมี เหี่ยวปึ๊บพวกอาการนี่สังเกตได้เลยพวกสมัยโบราณเนาะ จะมีอั่นมดแดงมาเจาะ เจาะปัสสาวะของเราเนี่ย นั่นล่ะเป็นอาการโรคเบาหวานเลย คือสมัยโบราณเพิ่นบ่รู้จักนะ การเหี่ยวของเรานี่มันแบบว่าเฮ็ดให้เราพักผ่อนก็บ่ บ่เต็มที่ เพราะว่ามันกังวลที่สมควรสิหลับไป หลับไปแบบว่าดีดีแหน่จักหน่อยกำลังสินั่นน่ะ รู้เมียว่าลางเที่ยสะเดิดขึ้นมา เอ้า เหี่ยวลางเที่ยหลุดออกมาก่อน <laughs> เข้าห้องน้ำก็บ่ทันเนาะค่ะ เพราะว่ามัน มัน มันออกเร็วเลย เพราะว่าท่อปัสสาวะเราสิผิดปกติล่ะ คิดว่าเดะน่ะ กินยาตัวนี้แล้วบัดนี้รู้สึกว่า แต่กี้ก็ค้นหาจนว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิเซา อั่น เหี่ยวดู๋ดู๋ยามคืนน่ะค่ะ เพราะว่ากังวล เพราะว่าเวลานอนไปแหน่มันก็ มันเฮ็ดให้เราพักผ่อนบ่เพียงพอ บัดนี้ก็เลยไปถามเพื่อนหมู่แนะนำมาว่าให้กินยาตัวนี้ ก็เลยลองกินเบิ่ง ก็อาการมันก็ผิดสังเกตขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าดีขึ้นมาเลย เพราะว่าเหี่ยวก็เหี่ยวเที่ยเดียวก็จนว่าสอดแจ้งจั่งค่อยตื่นค่ะ